สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life นี่คือหนังสือเสียง Home with God กลับบ้านกับพระเจ้า ผลงานของ นีล โดนัล วอลส์ สำหรับวันนี้เป็นบทที่ 31 บทนำ ความทรงจำที่ 15 แต่ละขณะของชีวิตคือสิ่งที่เธอใช้ในการสร้างประสบการณ์ของตัวเอง มันไม่น่าทึ่งหรอกเหรอครับ ที่อลิซาเบธได้มีประสบการณ์ใกล้เคียงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตหลังความตายแค่ไหน มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเธอเคลื่อนลึกลงไปสู่เส้นทางระหว่างชีวิตที่มีรูปกายและมิติทางจิตวิญญาณ ตามที่ฉันพูดไว้ตั้งแต่ต้น ประสบการณ์ของแต่ละคนจะแตกต่างกันไปหลายประการ แต่จะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันในทุกกรณี นั่นก็คือการทบทวนชีวิต แต่การทบทวนชีวิตฟังดูน่าจะเป็นเรื่องที่เจ็บปวดนะครับ หมายถึงมีบางขณะที่ชีวิตอาจไม่น่ารื่นรม ไม่ว่าจะเป็นจากบางสิ่งที่ผมได้เคยอธิบาย หรือไม่ก็เพราะผมได้สังเกตว่าตัวเองเป็นคนทำให้ผู้อื่นเกิดประสบการณ์บางอย่าง มันไม่มีทั้งความเจ็บปวดหรือความไม่สบายใดๆทั้งสิ้น โอ้ ใช่แล้ว ผมลืมไป จำไว้ว่าเธอได้วางสัมผัสแห่งตัวตน จิตใจและความคิดที่เธอเคยยึดถือว่าเป็นตัวเองไว้ที่ขั้นที่สองของความตายแล้ว ในขั้นที่สามเธอจะหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว และในขณะที่เกิดการหลอมรวม ผมก็ออกจากสัมผัสสุดท้ายในแง่ของรูปธรรมที่ผมเรียกว่าตัวของผม ผมจะยืนอยู่ข้างๆตัวผม เห็นตัวผมได้ชัดเจน แต่การวินิจฉัยนี้ไม่ได้มีอารมณ์มาเกี่ยวข้องกับรูปธรรมที่ผมกำลังเห็นอยู่เลย ดี เธอเข้าใจแล้ว เอาล่ะ เรากลับมาที่การเปรียบเปรยของเราอีกนะ ตอนนี้เธออยู่ในขั้นที่3ของความตายแล้ว เธอผ่านชั่วขณะของการหลอมรวม แล้วก็กำลังมีประสบการณ์ของความเต็มเปี่ยมในตัวตนของเธอเอง เธอเห็นทั้งหมดนี้ในห้องแสดงงานศิลปะ ทุกประสบการณ์ในชีวิต และเธอก็มองเห็นมันอย่างเป็นรูปธรรม ราวกับกำลังเปิดสมุดกรีดผ่านไปเรื่อยๆ หรือราวกับกำลังดูหนัง หรือกำลังเรียนรู้เรื่องศิลปะที่สุดยอดที่แต่ละประสบการณ์เป็น เธอเรียนรู้แต่ละขณะจนกระทั่งรู้สึกว่าได้เข้าใจแล้ว จากนั้นเธอก็จะเคลื่อนไปยังภาพต่อไป ขณะต่อไป ภาพวาดต่อไป โดยวิธีการนี้ เธอได้เคลื่อนผ่านและเคลื่อนที่ไปรอบๆห้องแสดงศิลปะ เธอทำให้แน่ใจว่าได้เห็นทุกคอลเลกชันอย่างครบถ้วน ทุกขณะนั้นมันสำคัญมากสำหรับเธอ เพราะเธอตระหนักในระหว่างที่กำลังสำรวจชีวิตแต่ละช่วงว่า เธอเคยสร้างประสบการณ์เหล่านั้นมาก่อนแล้ว และไม่นานนับจากนี้ เธอจะตัดสินใจว่าเธอจะสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ยังไง โอเคขอหยุดแป๊บหนึ่งครับผมสับสนกับเรื่องหนึ่งผมรู้ว่ามันเป็นแค่คำเปรียบเปรยและสิ่งนี้ไม่ได้เป็นจริงๆการอธิบายคำว่าเป็นจริงๆโดยที่ไม่ต้องใช้คำเปรียบเปรยจะทำให้เป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ที่จะทำความเข้าใจเลยนะ เข้าใจครับกระทั่งผมรู้ว่ามันคือคำเปรียบเปรยแต่ผมก็ขอจับผิดสักเล็กน้อย มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมยังไม่ชัดเจนนักผมคิดว่าตัวเองจะได้รับอัตลักษณ์แบบเดิมตอนที่ผมหลอมรวมเข้ากับแก่นแท้ ตอนที่การพบปะกับพระเจ้าได้สิ้นสุดลง ไม่งั้นผมจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเองเป็นใคร เธอย่อมรู้สิ ถ้าอย่างนั้นแล้วผมจะสามารถผ่านการทบทวนชีวิตด้วยการมองภาพในแต่ละขณะจากชีวิตที่ผมเพิ่งผ่านมาได้ยังไงโดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลยตัวผมนั้นทำสิ่งที่น่ารังเกียจมาบ้างและเสียใจกับมันด้วยรวมทั้งสิ่งดีๆ 2-3 ครั้งเช่นเดียวกัน มันจะเป็นยังไงหากผมกลับมารับรู้อัตลักษณ์แบบเดิมที่ละทิ้งไปตั้งแต่ช่วงแรกของความตายผมจะไม่มีความรู้สึกใดๆที่เป็นความเศร้าความสุขหรือความทุกข์ในเรื่องเหล่านั้นด้วยเหรอครับ เมื่อการพบปะกับพระเจ้าของเธอสิ้นสุดลงใช่เธอจะหวนกลับมารับรู้ตัวตนอันจำกัดที่เคยยึดถือไว้ในชีวิตก่อนหน้าแต่เธอไม่ได้ย้ายกลับเข้าไปเป็นตัวตนนั้นอีกแล้ว แทนที่จะเป็นเช่นนั้นประสบการณ์ของตัวตนเดิมจะเป็นมากกว่าเป็นความไร้ขีดจำกัดอย่างมากมาย งั้นผมขอยกตัวอย่างคำเปรียบเปรยด้วยตัวเองบ้างได้ไหมครับจะได้เห็นว่าผมเข้าใจมันจริงๆไหม ว่าไป ผมเคยใช้เวลาหลายๆปีในโรงละครทั้งแบบชุมชนและแบบมืออาชีพใน6รัฐนั่นเป็นเหตุผลที่ผมพบตัวเองกำลังครุ่นคิดกับสิ่งที่ท่านกำลังบอก มันเหมือนกับว่าผมได้ก้าวลงจากเวทีหลังจากที่ได้เล่นบทบาทเป็นตัวละครที่มีความสามารถหรือมีทักษะที่จำกัดถอดเครื่องแต่งกายและเปลี่ยนเป็นชุดที่เดินตามท้องถนนทั่วไป จากนั้นผมก็ออกจากโรงละครและกลับมาเป็นคนที่มีศักยภาพและทรงพลังอย่างเต็มที่ ด้านนอกโรงละครมีตัวอักษรวิ่งพร้อมไฟส่องสว่างกับภาพของผมในฉากเด่นๆจากในโชว์ผมมองเห็นตัวเองในภาพเหล่านั้นทั้งสีหน้าบูดบึ้งยิ้มแย้มร้องไห้ตะโกนด้วยความโกรธที่รุนแรงแต่แน่นอนผมที่กำลังดูอยู่นี้ไม่ได้มีอารมณ์ร่วมกับภาพพวกนี้เลย ผมรู้ว่ามันไม่ใช่ตัวผมตัวของผมกำลังยืนดูภาพเหล่านี้อยู่แต่ในตอนที่ผมยังอยู่บนเวทีความทุกโศกความเจ็บปวดและความเบิกบานที่ผมแสดงออกมานั้นไม่เพียงแต่จะเหมือนจริงมากๆต่อผู้ชมแต่มันรู้สึกเหมือนจริงมากๆแม้กับตัวผมเองผมเป็นนักแสดงที่เก่งขนาดนั้น กระนั้นระหว่างที่มองภาพในตอนนี้ผมเห็นเลยว่ามันยังมีอะไรอีกมากมันยังมีอะไรอีกที่สามารถเล่นได้ดีกว่าเดิมในบางฉากหรือผมอาจเปลี่ยนทั้งฉากไปเลยและผมก็มุ่งมั่นที่จะทำแบบนั้นในการแสดงคราวหน้าแล้วผมก็เดินออกไปหยุดที่แรกคือห้องสมุดผมอยากเรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทที่ผมเล่นให้มากขึ้นกว่าเดิม บราโวเป็นคำเปรียบเปรยที่ดีมากนี่มันใกล้เคียงกับสิ่งที่เธอมีประสบการณ์ระหว่างที่เคลื่อนที่ไปตามแกนกลางของรูปธรรมและทบทวนในห้องแสดงศิลปะในขณะที่ยังมีชีวิต และเมื่อเธอออกจากแกนกลางของรูปธรรมเธอได้ทำมันในแง่ของการไปห้องสมุดเพื่อค้นหาเรื่องตัวละครให้มากยิ่งขึ้น แต่ท่านช่วยบอกผมอีกครั้งได้ไหมครับทำไมผมถึงต้องลำบากที่จะจากแกนกลางของตัวเองด้วยล่ะครับ ส่วนหนึ่งในตัวผมก็ยังสงสัยมาตลอดแม้จะหลังจากได้รับคำอธิบายแล้วก็ตามทำไมผมต้องจากแก่นแท้ของตัวเองด้วย ทำไมผมจึงไม่คงการหลอมรวมอยู่แบบนั้นต่อไปตลอดกาลนั่นจะไม่ใช่สวรรค์หรอกเหรอครับ เป็นธรรมชาติของชีวิตที่ต้องแสดงตัวตนออกมานั่นคือสิ่งที่ชีวิตทำมันไม่อาจเลิกทำได้หรือจะไม่เป็นแบบนั้นได้ เอาล่ะงั้นเธอลองเปลี่ยนคำว่าชีวิตในประโยคเมื่อครู่สังเกตไหมว่าชีวิตสามารถถูกเรียกว่าเป็นพระเจ้าก็ได้เป็นคำว่าสรรพสิ่งหรือแก่นแท้หรือพลังงานหรือเป็นคำใดก็ได้ที่เธออยากเรียก ไม่ว่าคำไหนที่เธอใช้เธอก็ยังคงพูดถึงชีวิตอยู่นั่นเอง ในกระบวนการแสดงออกนั้นชีวิตจะเผยตัวเองออกมามันคือการผลักดันตัวเองออกจากตนเองก่อกำเนิดตนเองด้วยแง่มุมของมันซึ่งมันอาจรู้จักตัวเองในประสบการณ์ของมัน มีข้อมูลส่วนนี้ที่เยอะมากๆเลยล่ะครับ เราค่อยๆไปกันแบบช้าๆสบายๆนะเรามาพิจารณาไปทีละความคิดทีละแนวคิดกัน 1. ในกระบวนการแสดงออกของตัวเองชีวิตได้แสดงออกซึ่งตัวของมันเอง 2. การแสดงออกหมายถึงผลักออกไปชีวิตได้ผลักตัวเองออกจากตนเอง 3. ในแง่หนึ่งมันมอบการเกิดให้กับตัวเองในแง่มุมของตัวมันเอง 4. มันทำเช่นนี้เพื่อที่จะได้รู้จักตัวเองด้วยประสบการณ์ของตนเอง นั่นคือความหมายของคำว่าเกิดใหม่อีกครั้ง นั่นคือความหมายที่แท้จริงของมันนั่นละ่ะ แล้วผมก็เกิดใหม่เคลื่อนที่ออกจากแกนกลางเพื่อที่ผมจะได้จากคำพูดของท่านได้มารู้จักสิ่งที่ผมได้เผชิญในแกนกลางที่เป็นของจริงผ่านมุมมองจากที่ไกลๆเธอจับมันได้อย่างสมบูรณ์แบบนี่คือสิ่งที่กระบวนการตายและการเกิดเป็นเช่นนั้น เธอได้เคลื่อนเข้าหาและเคลื่อนออกจากแกนกลางของเธอตลอดเวลาที่เธออาจรู้จักและมีประสบการณ์ว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอคือใคร เธอใช้ระยะทางเพื่อการรู้จักและเพื่อมีประสบการณ์ของส่วนรวมที่เป็นส่วนรวม มันมีประสบการณ์แค่เพียงส่วนรวมและไม่มีส่วนไหนเป็นส่วนประกอบ จะเป็นยังไงถ้าผมไม่สามารถเป็นได้กว่าตัวตนที่เคยเป็นมาล่ะครับ ถ้าเกิดผมมีประสบการณ์ที่เชี่ยวชาญในชีวิตที่เพิ่งจบลงแล้วจะเป็นยังไงครับ วัฏจักรจะจบเลยไหม ไม่ เธอจะนิยามคำว่าเชี่ยวชาญขึ้นมาใหม่ ผมจะยกมาตรฐานของคำนี้ขึ้นมาสินะครับ ใช่แล้ว เพื่อที่เกมจะไปต่อได้ เพื่อที่กระบวนการจะดำเนินต่อไป ใช่ มันคือความปรารถนาและธรรมชาติของชีวิตในการสร้างชีวิตที่มากขึ้น และเพื่อสร้างมันอย่างให้บริบูรณ์ยิ่งขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเติบโตขึ้น ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการสิ้นสุดของวิวัฒนาการ จดจำสิ่งนี้ไว้เสมอ นั่นคือ ความทรงจำที่ 15 ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการสิ้นสุดของวิวัฒนาการ ฉันได้อธิบายวัฏจักรที่ไม่มีวันจบแก่เธอแล้ว เพราะเธอเองค้นหาหนทางในการสร้างตัวตนใหม่ เช่นเดียวกับทุกชีวิต เธอจะเคลื่อนไปสู่มิติทางจิตวิญญาณ เธอจะได้รู้และเข้าใจเกี่ยวกับว่าเธอคือใคร และเลือกที่จะเป็นใคร แล้วเธอก็หวนคืนไปสู่แกนกลางของตัวตน และกลับมาสู่โลกกายภาพ และเดินทางไปตามเส้นทางกาลเวลาในวิถีใหม่ หรือต่างทิศทางไปพร้อมกัน ดังนั้นเธออาจรู้ในประสบการณ์ว่ามันจะเป็นแบบใดสำหรับตัวตนที่เธอเลือกที่จะเป็น แต่ผมจะรู้ได้ยังไงครับว่าผมอยากจะเป็นใคร ผมไม่เข้าใจเลย แล้วผมจะได้ไปเลือกตอนไหนล่ะครับ เธอจะเลือกสิ่งนั้นในตอนที่เธอตอบรับคำขออันศักดิ์สิทธิ์ ในที่สุด เอาละครับ จบบทที่ 31 แล้วนะครับ เนื้อหาของ Home with God มีทั้งหมด 35 บท ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ อย่าลืมกลับมาติดตามได้ใหม่ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ